เค มืดไหมมืดไปเนาะเดี๋ยว จะไปเปิดไฟตรงนี้ให้แป๊บ ก็โอเคมืดเหมือนเดิมสวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบ นี่เราทำสลามแดงดึงไม่รู้อะไม่รู้จักชื่อสลามแต่ว่าทำออกมาแล้วมันดึง แต่มันไม่ยืดถ้ายืดมากก็ขาดแต่มันยืดได้แค่นิดเดียว โอเคเอาเป็นว่ามันไม่ออกเราใช้กระปุกสลามเก่านะ ที่มันหมดแล้วอะมาเก็บตัวเนี้ย เป็นสลามดึงๆปะ ตัวนี้แหละโอเค นี่มันดึงมันดึงมันดึงดึงดึง มันดึงมากๆโอเคอันนี้จะเป็นสีเขียวอ่อน อันนี้ทำแค่ขนาดทดลองก็รู้เลยว่ามันต้องดีนะ ต้องดีแน่ก็เลยทำเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยถ่ายคลิปรอบที่2ก็โอเคถือโอกาส รีวิวโต๊ะทำสลามด้วยโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเครีวิวต่อ นี่ จานผสมนี่แหละที่เราทำไอสลามตัวเนี้ยเมื่อกี้ นะอันนี้นะคะ ช้อนผสมกับช้อนผสมนะ แล้วก็ถ้วยผสมแล้วก็ช้อนผสมอีก แล้วก็น้ำ แล้วก็ สลาม แล้วก็ถ้วยผสมโอเค อันนี้เราไปยืดมา ต้องค่อยๆยืดถึงจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเรายกให้ดูเลยละกัน เป็นไงล่ะใสไหมใสไหม โอเคเฮ้ยมัน สวยมากๆ ถ้าใครอยากได้สูตรนี้ก็ต้องเข้าไปเล่นกิจกรรมนะจ๊ะเราจะแจกสูตรใสๆแบบเนี้ยดึงๆใสๆแบบเนี้ย ให้เฉพาะรางวัลที่1และรางวัลที่2และก็รางวัลที่3แล้วก็มาดูกาวต่อ กาวน้ำใสจะหมดแล้วครับอันนี้อุ้ยตายละ อันนี้ กระปุกที่2อันนี้กาลาเทคหมดแล้วนะคะ <laughs> อันนี้กาลาเทคหมดแล้วนะคะอีก4กระปุกทิ้งไปแล้วนะคะ อีก2อันนี้ก็เป็น6กระปุกไม่อยากจะพูดเลยมัน เปลืองกาวมากๆคือตอนนั้นเรายังไม่ค่อยรู้สูตรยังทำอะไรยังทำสลามไม่ค่อยเป็น คราวนี้ก็ต้องหัดไปเรื่อยๆก็จนเป็นแบบนี้ จนทำได้แล้วก็ ที่คน โอเค แล้วก็อันนี้ซื้อมาใหม่เลย30 บาท เป็นกาว TOA นะคะ อันนี้ซื้อมาใหม่รับรองนานหมดแน่ โอเครีวิวตัวนี้ไปเพื่อบอกว่าเราให้สูตรอยู่นะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย